พอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ดอกประมาณนี้แหละเห็ดเหม็ดเด้อ เห็ด โอ้ จุกเลยครับเพื่อนๆ เนี่ย โอ้ ถ้าเจอเขาก็สนุกนี่ครับ ประมาณกิโลนึงนะครับ ประมาณกิโลนึงเนี่ยก็ได้ นี่นะครับเพื่อนๆ เห็ด นี่เขาเรียกเห็ดเหม็ดนะครับผม ดอกก็ขนาดพอดีครับ นี่ครับ เห็ดเหม็ด ก็ดอกไม่ใหญ่ครับ ประมาณนิ้วนะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นปีแรกๆฤดูนะครับผม ก็สวยงามครับ ถือว่าดอกพอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ดอกประมาณนี้แหละเห็ดเหม็ดเด้อ เห็ดเหม็ดภูเก็ตครับผม โอ้ นี่ครับ ดอกตุ่มๆ งามๆอยู่ครับเนี่ย ใช้ได้นะครับ ดอกก็ขนาดพอดีครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ นี่ครับ เขาก็อยู่เนี่ยแบบรกๆนี่นะครับ อาศัยตะปุดติดปิดตามนี่ใบของยูคาลิปตัสนะครับ แล้วก็เป็นพวกป่าอ้อนะครับ เขาอยู่ป่าค่อนข้างจะอยู่รกหน่อย นี่ครับ อาศัยอยู่ตามหลืบเนี่ย มองเข้าไปข้างใน ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ดอกพอดี ดอกตุ้มๆ หาดูครับ ข้างในแล้วก็เห็นแวบๆอยู่นะครับผม ก็เป็นตั้งอยู่ เป็นดอกเป็นดอกอยู่นะครับ แต่ก็ค่อยเคลียร์ <laughs> นี่ครับ มันก็จะหลบตาเราหน่อยนะครับ เห็ดแอบหลบ เขาก็เหมือนมีวิธีการซ่อนตัวเขานะครับ เขาก็อยู่ตามเนี่ย ข้างๆป่านะครับ เขาก็ไม่อยู่ที่โล่งๆก็ไม่ค่อยอยู่ ต้องอยู่ที่รกๆนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่เพื่อนๆ เดินเหยียบแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่เพื่อนๆ โอ้ นี่ครับ ขึ้นเยอะเลย นี่ครับ เสียงดังไม่ได้ครับ เสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นนะครับ นี่อะไรเนี่ย สวยๆอย่างนั้นนะครับ ดอกกำลังขึ้นนะครับนี่ แหม เป็นกอกเป็นกำครับ ฟุกฟุกเข้ามาตรงนี้ครับ ถือว่าฟุกเลย เนี่ย เก็บแป๊บหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วนิดนึง เดี๋ยวต้องรวบรวมครับ ไม่พอแกงนะครับผม นี่ครับ เสียดายเขาดอกเล็กนะครับผม ถ้าดอกใหญ่นี่ก็ได้เต็มถุงเร็วๆหน่อย ดอกเขายังเล็กอยู่นะครับผม ดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าประมาณนี้ก็ได้แล้ว เพราะแป๊บแป๊บเดียวเขาก็บานครับ เนี่ย แต่ว่าโคนเขาก็ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันครับ ไปแกงนะครับผม ต้มจิ้มแจ่ว ไปผัด ผัดอะไรก็ได้ ได้หลากหลายเมนูนะครับ สำหรับเห็ดเหม็ด เห็ดเหม็ดทางภูเก็ตครับ ครับ ก็พอเจอเรื่อยๆครับ ไม่เยอะ แต่ก็พอได้หาครับ ดอกเขาก็จะออกนิ่มๆหน่อยนะครับผม ดอกนิ่มๆ นี่เห็นแวบๆเลยดอกนึงครับ อยู่ข้างใน นี่ครับ แวบๆแล้ว นี่ครับ โอ้โห จุกเลยครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ยอดเห็ดเต็มเลยครับตรงนี้ เก็บก่อนนะครับผม นี่ก็ได้ นี่ครับ พอสมควรครับผม เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เป็นแผงเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู จะขึ้นเป็นตะปุ่มตะปิ่มเลยนะครับ บริเวณข้างๆนี่นะครับผม นี่ขึ้น นี่ก็สองดอกนะครับ ที่เขาก็แอบค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน แต่เราก็ต้อง ตาดูดีๆครับ ลักษณะเขาขึ้นก็ โอ้ แต่เขาขึ้นเขาขึ้นเป็นจุดเป็นจุดครับเพื่อนๆ เนี่ย โอ้ ถ้าเจอเขาก็สนุกสนานครับ ถ้าไม่เจอก็เหนื่อย เพ่งกับสายตาหาเข็ดหลัง <laughs> เพื่อความสนุกสนาน การหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวในป่านะครับ เดินเที่ยวชมป่า หาเห็ด เห็ดเหม็ด ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ดอกก็ไม่ใหญ่หรอก เนี่ยประมาณนี้ รวบรวมกัน ก็ได้กับข้าวครับผม แต่จริงๆดอกเขาก็ใหญ่นะเพื่อน แต่ว่ามันถ้าว่าบานนี่ส่วนมากมันจะไม่ทันไอ้ตัวอันนั้นน่ะเขาเรียกตะขาบ อะไรที่มันขาเยอะๆ บ้งเกลืออะไรเงี้ย มันเนี่ยดอกเล็กๆอย่างนี้ก็เราก็ทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อน ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะบานเนี่ย ดอกนี้ก็ได้ละ ดอกประมาณนี้ แป๊บเดียว ตอนเย็นบางทีเขาก็บานเลยครับ เขาก็ค่อนข้างจะโตเร็ว โตเร็วแก่เร็ว บางทีเดินเข้ามาก็เหยียบเองครับ เหยียบบางทีเรามองไม่เห็นบางทีมันก็ หลอกตาเราอยู่ครับ เขาก็พรางตัวเก่งเหมือนกันเห็ดพูดถึงก็ ทีเราก็ต้องเคลียร์หา อันนี้ปิดไว้ก่อน ไม้ เดี๋ยวค่อยมาเอาอันหน้า ไปครับหาไม้ใหม่ ไปเรื่อยๆ ครับเพื่อนๆก็ช่วยมองด้วยครับ ถ้าเจอแล้วก็กระซิบบอกผมด้วย ก็เดินหามันหมาย แต่ละปีเราก็จำจุดไว้นะครับว่าจุดนี้เราเคยมาหาอะไรนะ จุดนี้เราเคยได้อะไรก็ เรามาทุกปีก็ค่อนข้างจะไม่พลาดนะครับผม ความเปลี่ยนแปลงก็บางทีก็อาจจะรกขึ้น มดก็เยอะยุงก็เยอะครับ แต่เราก็ ชื่นชอบการหาอยู่หากิน ในป่าในน้ำนะครับ ผมก็ชอบอยู่แล้ว กับเรื่อง หากินตามแบบธรรมชาตินะครับผม เนี่ยครับ มีตามฤดูกาลก็มีอะไรก็ ถ่ายทำให้เพื่อนได้รับได้ชม ได้ดูเพื่อความบันเทิง ครับบางเพื่อนบางคนก็อาจจะไม่มีเวลานะครับ ผมก็ถ่ายทอดอะไรที่ ให้เพื่อนๆได้รับได้ชม ดูแบบคลายเครียดนะครับ ก็คือไม่ต้องไปซีเรียสกับเนื้อหาอะไรมากมาย โซนแถวนี้เคยมาหานะครับแต่ก่อนเพื่อนๆ ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าปีนี้รู้สึกจะ ออกช้านะครับ เห็นแต่เป็นแบบคล้ายๆลักษณะเหมือนคล้ายๆเชื้อรา กำลังขึ้นเชื้อราเยอะ แต่จริงแถวนี้น่าจะเยอะ แต่ความเปลี่ยนแปลงครับมัน ปีนี้ป่าค่อนข้างจะโล่ง ป่าโล่งเยอะ ป่าไม่ค่อยทึบเท่าไหร่ เห็ดพวกนี้เขาจะอยู่ใต้ตามโคน ต้น กฐินนรงค์นะครับ ต้นกฐินนรงค์ก็จะอยู่ แต่บางทีเราก็ต้องเขี่ยหาตามหญ้าอย่างนี้ ที่ขึ้น ที่ก็ยังเป็นพวกเชื้อราอยู่นะ เป็นคล้ายๆเชื้อราสีขาวๆอยู่ เปลี่ยนไม้ใหม่ครับผม หาจุดทำเลใหม่ก่อน ครับใช้เวลาหาอยู่สักพักนะครับ ที่เขาอยู่ก็อยู่นี่ครับตามใบไม้เนี่ยนะครับ ใบไม้ค่อนข้างเขาจะอยู่รกหน่อยนะครับผม ที่ว่าเขาอยู่ก็อยู่ตามไอ้ใบไม้ต้น นี่ครับ ต้นกฐินนรงค์นะครับผม บริเวณใต้โคนนะครับ ก็ค่อนข้างจะอยู่รกนะครับผม บางทีก็อยู่ตามพุ่มหญ้าพุ่มอะไรก็คือ ลักษณะเขาคล้ายๆใบ นี่ครับรอย ที่เขามาเขี่ยหานะครับผม เนี่ยมันจะเป็นเชื้อราลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เป็นเชื้อราแล้วก็ไม่กี่วันนะครับเขา ก็จะแตกออกมาเป็นเห็ดนะครับผม ลักษณะคล้ายๆเป็นเห็ดเหม็ด ก็คือเขาจะบ่มเชื้อก่อนนะครับ เนี่ยเขาจะอยู่รกๆลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ละพื้นที่ก็จะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่จังหวัดภูเก็ตก็จะอยู่ลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย นี่มีแต่เชื้อนะครับผม เชื้อเนี่ยเชื้อออกขาวๆอย่างเงี้ย นี่ครับจะเป็นเชื้อนะครับผม เดี๋ยวสักไม่กี่วัน 2-3 วันนี้ก็แตกขึ้นมาเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็หาได้พอสมควรครับผม ยิ่งหายิ่งเพลินครับถ้าว่าเจอนะครับผม เนี่ยครับวันนี้หาได้ก็นี่ครับประมาณกิโลนึงนะครับ ประมาณกิโลนึงเนี่ยก็ได้ พอสมควรครับเดี๋ยวไปต้ม แกงครับผมทำกับข้าวนะครับ นี่ถ้าว่าซื้อเขาก็นี่ประมาณ 200-300 นะครับ ยิ่งช่วงฤดูออกใหม่ๆช่วงหายากครับช่วงแรกๆนี้จะหายากมาก ราคาก็จะสูงนะครับผม ราคาจะสูงหน่อย นี่ครับวันนี้ก็ลุยป่าครับผมดู <laughs> การแต่งตัวครับ มา ยุงเยอะมากครับป่าบริเวณตรงนี้ก็ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็ พาเพื่อนๆเที่ยวป่านะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนั้นก็ไปหาเห็ดเหม็ดในป่านะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็ EP หน้าก็จะมาแกงเห็ดแซ่บๆให้ FC ได้รับได้ชมนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องนะครับผม แกงเห็ดแซ่บๆครับพี่น้องเลย ครับผมตัดตีนแช่น้ำไว้เรียบร้อยครับผมล้างดินก่อนเลยนี้ก็ ต้มนะครับผมมาต้มให้มันหายขมแกงเห็ดแซ่บๆครับพี่น้องเลยแกงเห็ดครับแกงแบบอีสานนะครับเนี่ย นี่ครับเดือดโอ้โหร้อน ก่อนชิมก่อนนะ